ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพื่อที่เราจะพ้นภัยครั้งนี้ไปได้ครับขอขอบพระคุณครับ ครับ มีการทำความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและงดการเดินทางในพื้นที่เสี่ยง ที่จะ ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้นะครับ ในส่วนของภาคประชาชนที่เราต้องมีการเน้นกันนะครับเนื่องจากช่วงนี้ มีเคสเกิดขึ้นหลายๆจังหวัดและมีคลัสเตอร์หลายๆแห่ง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งคิดว่ายังมีเคสอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งเขาต้องเน้นหลักการของการให้อยู่ห่างไว้นะครับใส่แมสกันหมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับตรวจหาเชื้อโควิดเมื่อมีความเสี่ยงสูง และการใช้แอปไทยชนะและหมอชนะนะครับ หากท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับคำสั่งให้มีการกักแยกตัวต้องขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการโดยเคร่งครัดและงด ออกไปในสถานที่สาธารณะต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่บุคคลอื่นนะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทีมจังหวัดซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอสมเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนนะครับท้องถิ่นที่มีส่วนร่วม สนับสนุนการดำเนินงาน
เอา นั้นตัวนี้